โอเคครับก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Spirit Wonder นะครับผมของค่าย พี จี นั่นเองนะครับนะวันนี้ผมก็เอาทุนไว้ที่สองร้อยนิดๆนะครับผมผม จะมาเริ่มที่ bet ยี่สิบนะครับผม ก็คือ เกมนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่มันจะมีกล่องสุ่มนะครับอย่างนี้นี่ไงครับผมโอ้โห สี่พัน เบาๆครับผมกล่องสุ่ม แล้วก็มันมีตัวคูณด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นคูณหนึ่ง ขยับขึ้นไปจนถึงคูณห้านะครับคูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณห้านะครับผมก็จะเหมือนเกมค่าย พี จี ทั่วๆไปนะครับตัวคูณแต่ความพิเศษของมันก็คือตัวกล่องสุ่มนี่เองนะครับผม มา เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเกมนี้มันจะมาดีหรือเปล่านะครับผม ว่า หลายคนก็พากันไปเล่นเกมใหม่ๆกันเนาะเออผมก็ ชอบเล่นพวกเกมเก่าๆอ่ะเออเพราะว่าพอแบบเกมใหม่ๆมันมาแล้วมัน มันก็แจกแหละแต่ว่าเกมเก่าๆมันแจกหนักกว่าเกมใหม่อีกนะเออเอา มา ครับผมไป เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับ bet เลยแล้วกันนะครับผมไปครับ bet สามสิบครับผม นี่ครับกล่องสุ่มครับผม ผีโคมไฟครับ <laughs> เกมนี้สัญลักษณ์ก็จะเป็นพวก พูดผีของญี่ปุ่นนะครับผมนะ แต่ว่าสัญลักษณ์ที่แพงที่สุดนะครับก็จะเป็นตัวคาบุกินะครับผมก็ ตัวแดงๆนะครับผมคาบุกิที่เราแบบรู้จักกันเนี่ยเห็นไหมมีตัวแดงๆอยู่ตัวเดียวอยู่ข้างหลังโดโดเลยนะ <laughs> นั่นแหละครับผมคือสัญลักษณ์ที่แพงที่สุดนะครับ ไป เอมาเอากล่องมาโอ้โหเป็นสิบนะครับ อ่าเอยังไหลอยู่นะครับผม คาบุกิอ๋อย จัดไปเบาๆครับผมหกร้อยยี่สิบเอ็ดครับผมมาเดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet ขึ้นไปเลยแล้วกัน ไปครับ auto เหมือนเดิมครับจวดๆไปครับ กล่องซูมมาดิเออสวยครับผมมันต้องแบบโอ้ ดันเป็นคิว หน้าใหญ่ๆหน่อยไม่ได้ไงวะ เออ เอาสิยังไง ยังไง จะเข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้า ตัวเดียวตัวเดียวครับ scatter ต้องสามตัวนะครับถึงจะเข้า free spin อ๋อยังไม่ได้อีกนะ อืม อีกแค่ตัวเดียวเองโถเอ้ยให้หน่อยก็ไม่ได้ มาครับแปดร้อยเก้าสิบหกครับไปกันต่อครับเอ้านี่ไงมาแล้วนี่ไงเออมันต้องอย่างงี้สิวะ เอาดิครับผมมาลุ้นกันครับ กับ free spin นี้ครับผมสิบ free spin นะครับ ตัวคูณก็จะเปลี่ยนจากคูณเริ่มจากคูณหนึ่งนะครับก็จะเป็นคูณสามคูณหกคูณเก้าแล้วก็คูณสิบห้านะครับ ขอกล่องสุ่มเยอะๆเอ้ยยัง เอาคาบุกิมาครับคูณสิบห้าไปครับเก้าร้อยครับ จัดไปเบาๆครับผม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ครับ ไปกันต่อครับยังเหลืออีก กี่สปินน่ะ เก้าสปินนะครับ เออ ขออีกสักหน่อยดิ ขออีกสักหน่อยดิเอาหมื่นสองไป เอาหมื่นสองไป ได้กำไรหมื่นหนึ่ง เพราะว่าเอาทุนมาสองพัน สองพันสองร้อย ขออีกแค่พันเดียวถึงไหมอะ อีกเจ็ดสปินเนี่ย เอ้ยอีกนิดเดียวโอ้โหสิบมาโอ้ เอา สี่สปิน มาหน่อยเถอะมาหน่อยเถอะมาหน่อยเถอะ เออ คูณเก้าว่ายังไงเออ เอาอีกเอ้ยไม่ไหล โอเคตอนนี้ได้หมื่นสองแล้วนะครับก็ จบ free spin นี้ผมน่าจะพอแล้วล่ะครับผมก็ได้กำไรมาหมื่นหนึ่งนะครับผมเพราะว่าผมเหลือทุนไว้จากเมื่อวานไว้ สองพัน นะครับผม ตอนนี้ก็ได้กำไรมาแล้วหมื่นหนึ่งนะครับ ถือว่าดีอยู่นะเออถือว่ามาดีอยู่นะแต่ก็ นะ <laughs> พอเข้า free spin มามันให้น้อยอ่ะ ดูดิมันให้มา สามพัน โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม